ไม่อยากลงเลยใช่ไหมพี่อออากาศหนาวมากลมค่อนหวานไม่อยากลงเลยนะครับเหนียวมาแล้วนะครับทุกคนนะสวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับกพแฟชาคาเฟ่ อยู่กับบรรยากาศแบบช่วงเช้าๆเลยดูที่ไยังไม่ได้เปิดเคาน์เตอร์เลยนะครับทุกคนปกติตรงนี้จะเง้ยไปด้านนะแต่แดดมัน่องนะครับ นี้เป็นลาเต้หรือคาปูพี่อ้อยคาปูคาปูชิโนโ่เสร็จแล้นะรดูบรรยากาศตอนนี้ดูร้านเพื่อตอนนี <Rey> ้ต้องปิดขายกันอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าแดดสอง พี่อ้อยบอกแดดซองไปเลยไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันเป็นแดดตอนเช้าแดดหน้าหนาวด้วยนะครับแดดไม่ร้อนสวัสดีครับพี่อ้อยนี่เราดูพี่อ้อยจัดร้านกันไปเลยนะครับ้าคิเราเริ่มแรกเหมือนจะเป็นหน้าหนาวใช่ถ้าหน้าหนาวอีกรอบล้วนะก็เป็นปีแล้วสินะเป็นปีแล้วแหละนะฮะ ทุกคนที่ติดตามเรามาเนิ่นนานกันเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกํำลังใจเลยนะฮะพวกเราจำได้หมดนะครับว่ามีใครบ้าง <c oughs> คอมเมนต์อะไรจำได้หมดเลยนะฮะขอบคุณจริงๆนะครับจากใจเลยหรือแบบใครที่ยังไม่กล้าคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้นะครับแสดงตัว <c oughs> ใช่คอมเมนต์ได้เลยนะครับบรรยากาศร้านพีอ่้อยนี้ สบายสบายอยู่แล้วถามสารทุกสุกดิบกันได้นะครับนี่เดี๋ยวพี่้อยขอตัวจัดร้านสักครู่นะครับอ๋อพี่้อยดูก้านนี้เหล็กเขาหลุดหรือเปล่านี่พี่อ้อยไม่ค่ะเป็นเงน้นเห็นไหมเหล็กหลุดไหมเปล่าก็ไม่มีเออไม่ได้ครับเนาะ ตั้งแต่ซื้อมาไม่ได้ดูเลยใช่พี่วายอย่างเดียววันนี้ดีจังมีเก้าอี้ให้ผมนั่งด้วยขอ,อ,องลูกค้านะครับลูกค้าแดบสองตอนเช้า้าอุ่นดีนะคะใช่สบายเนะาะว้ผมก็นั่งถ่ายเลยแล้วเนี่ยวายหนาวเมะ <laughs> บรรยากาศตอนเช้าเหนาวมาก ก็จะนั่ง้อลูกค้าอยู่หน้าอืานั่งรอเน,อะนาะขณะนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงได้คนระับจริงๆมีน้องฝากผมสั่งเลยนะพี่อ้อยอืมสั่งมาในแชทผมแนหะ บอกว่าอยากกินบูฮาวยายเดี๋ยวจะหาเวลามาซื้ออยู่กว่าสานเพราะว่าผมส่งรูปไปอวดเขาไงพี่อ้อยใช่เ <laughs> วลาถ่ายเพื่อนเลยคนชอบถ่ายรูปแก้วแต่ละแก้วพี่อ้อยทำหลังจากนั้นะนแล้วก็ <laughs> ก็เรียกว่าไปแชร์ในแฟนในในแชทให้เพื่อนให้น้องผมเห็นแล้วเขาก็จะหิวกันเองนะพี่อ้อย <laughs> แล้วเขาก็จะมาสั่งกันเอง พี่ว่าต้องต้องจ่ายค่านายหน้าให้ผมเหรเหมือนคนขายที่ดินไงพี่ว่าต้องมีเปอร์เซ็นต์ให้สองบาทให้สองบาทแก้วละสองบาทต่อกแก้วใช่ไหมเี่ยก,ก,กาแฟยวงจะไปเสิร์ฟอนะ่ะโอ้มาแล้ว เครื่องคู่บุญพี่อ้อยนะกลับมาแล้วเครื่องสีแดงที่เราคุ้นตากันโอ้โหไม่ได้เห็นนานคิดถึงวันกันนะเนี่ยพี่อ้อยใส่สั้นมากป้าพี่อ้อยพี่อ้อยมีสามโถเลยหรอพี่อ้อยออ๋อ,อคนละแบบกันพี่อ้อยมีเครื่องสำรองอย่างเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้เมนูปั่นค่อนข้างเยอะเนาะอากาศหนาวก็เลยแบบเอาเครื่องกำลังดีๆมาหน่อยนะครับนน 1, ลหลายท่านที่ได้ติดตามพี่ห้อยจะชินตากับตัวนี้สีแดงจริงๆอยากได้สีส้มโอ้สีส้มคือสีแปดครับพี่ห้อย <laughs> สีส้มสีส้มเด่นมาแต่ไกลเลยนะแต่สีแดงนี่ก็ถือว่าเด่นอยู่นะพี่ห้อย โถก็เป็นสีฟ้าอย่างนี้เลยใช่ไหมนี่ยใช้ไปไปก็จะเป็นสีพ่นครับก็คือว่ามันไม่มีเซนเซอร์นะทุกคนเพราะว่าเขาเป็นรุ่นเก่าเนาะถึงไม่มีโถกกดกมันก็ดีได้เราก็ต้องระวังเอาแต่ว่าพี่วาถ้าหลงเรือมนี้มีสะดุ้งอ่ะแต่แรงดีนะคะมันไม่ใช่รุ่นใหม่ที่ ที่เห็นหลายคนทามานะมันเป็นรุ่นเก่าจ้ะรุ่นเก่าพันพันห้าร้อยบาทรุ่นใหม่เหมือนจะเป็นพันสองร้อยบาทแน่ถ้าพี่อ้อยจำไม่ผิดนะมีคนถามพี่อ้อยรุ่นนี้นี่พี่อ้อยอยู่กับพี่อ้อยมานานนะเชื่อใจเครื่องห้าร้อยบาทนะจ๊ะ ุ่นจากเครื่องทุกวันเลยนะนี่พี่อ้อยหอมฟินๆเลยใครไม่ได้กินกาแฟร้านพี่อ้อยแสดงว่าน่าจะเป็นโควิดแล้วนะไม่ได้กินไม่ได้รสเออว่าไปแล้วอาการคนเป็นโควิดเขาจะไม่ได้กลิ่นใช่ไหมใช่ค่ะจะไม่ได้รสชาติด้วยอ๋อกลิ่นของขมนี่ก็เหมือนไม่ได้กินเนี่ยหอมจริงๆนะครับโควิดเอยไม่ใช่ หลงเราพี่อ้อยหอมจริงๆไอ้กาแฟ,าฟาโซดสําหรับกินคุณยาวรัดเอาโอ้เยเอาไปกินน้ำเด้เ <laughs> สียงผมก็เริ่มไปแล้วนะพี่อ้อยเริ่มออกทางี่อยด้วยนะคะเริ่มเป็นหวัดอ,ออกไกลๆพี่อ้อยเลยนะอะย่าม,มาไกลนะ้นะใส่หน้ากากมาอยู่ใส่หน,น้ากากนี่แทบจะหายใจไม่ออกเลยครับรนะสองอชั้นก<อ>ันไปเลยอันนี้คืออะไรเนี่ยพี่อ้อย Oh. แบบแยกนามพอลูกค้าจะสั่งไว้นะครับถกาแฟควันชุยเลยนะครับ oh, พี่วายทําไปสามแก้วแลวนี่ก่อนหน้านี้ลุกก้อนกาแฟอาจจะไม่เยอะหน่อยนะครับ <Okay. S 1> เพราะเรามาเช้าจัด คา,าฟกำลังมาดีนะพี่อ้อยได้ดูเรื่อยๆดีนะะชงแก้วต่อกแก้วกันไปเลย <S 2> <S 2> <S วันนั้นพี่อ้อยสั่งพิซซ่ามาเนะี่ยโอ้ยอย่างแทบเลยไม่อยากเชื่อเลยว่าพิซซ่าตามร้าน <S 2> <S 2> <S ที่เขามีบริการจัดส่งเลยพี่อ้อย<ช>อร่อยนะครับ น,นี่เหมือนกันไหมนี่กาแฟลาเต้ลาเต้ตะกี้ก็ไปแอบอ่านอคอมเมนต์ในเพจพี่อ้อยนะโอ้โห ติดตามแบบว่าคอมเมนต์สนุกสนานกันเลยเนาะได้โพสพี่อ้อยเด็กพี่อ้อยจะเข้าไปตอบยังไม่ได้ตอบโพสไว้ยังไม่มีเวลาไปตอบรูปเพจพี่อ้อยเลยใครที่อยากติดตามพี่อ้อยเพิ่มเติมนะครับเรียนเชิญที่นี่เลยเพจคอฟิช่าคาเฟ่ลิงก์เนี่ยจะจะอยู่ด้านล่างคลิปก็มีนะครับเป็นรายละเอียด ใต้คลิปสามารถกดเข้าไปดูพี่อ้อยได้เลยนะครับในเพจเพือพี่อ้อยจะแจ้งข้อมูลข่าวสารด้วยว่ามีอะไรบ้างนะครับ อก้น,นี้ก็เป็นลาเต้่้ยครับ okay. ราเต้วัมนลาเต้ลูกค้าขอหวานมั่นเอามามือพี่อ้อยแบบต้องล้างแบบแตกนะมื่อแตกมือเหี่ยวไปไหมโดนน้ำบ่อยบ่อยเมื่อวานก็พากัน ปาร์ตี้เข้าจีกันนะครับน้องกับนงเข้าจีกระติดหนึ่งอ่ะพี่้อยหมดไหมอ๋กินไปเรื่อยจนถึงสี่ทุ่มนะใส่ไข่ใส่เกลือมันจะใช่ครับจะนนัวหน่อยเข้าจีหน้าหนาวกับบรรยากาศโอ้มหนาวใช่ าซีโป้หวานเงี้ยซีโป้โกโก้ไงโกโก้ร้อนนะเมนูร้อนเริ่มมา

ก็เลยลมมาแล้วพี่วอยใช่ส okay. ายมากลมเริ่มมาต้องหาอะไรมกกากลางลมหนาว อมใจเด็กน่อยปั่นอาาเล่นแต่เช้ากกเ,เด็กนอยเนี่ยไม่รู้ร้อนรู้หนาวนะอแหน้าหนาะวน้าผิวแตกลายใ, <c oughs> ใช่่ปะใช่ ขัดผิว1ิบข้าวขัดได้นะช่วงนี้ว่าเอาเ้ยช่วงนี้ว่าขัดว่ช่วงนี้ยังไม่ตามเขาจะมาอาบแดดเนาะอาบแดดสักพักเห็นท้องรถลูกค้าคันในมาจอดวิ่งไปละแต่เขาออกได้นะเวลาสตาร์ทรถเราก็จะวิ่งออกมาสังเกตดูจมียว ับยวันนี้ผมทำเยผิวปกติจะเยืนถ่ายที่ไนะจะเยืนถ่ายที่ไวันะน,วน,นี้ได้ั้งยู้นไม่ใช่พอดีเลยไงพี่วัน าพี่วอยมาแท้งก็นั่งต่อเลยอันนี้เป็นชานะครับาชามะนาวชามะนาวดูลูลมะนาวมะนาวเนื้ออย่างเยอะเลยกิว,วบ้างด่า เนียวคงจะอร่อยดีเนาะยำกินเพื่ออะไรก็ยงเขาเรียกว่าใส่ข้าวคั่วใส่ขิ้ป่นใส่ยำมะนาวใช่ไหมก้อยมะนาววิ่งเข้าห้องน้ำแทนเมทัลแต่ก่อนเห็นเยอะนะพี่วายในคลิปยูทูบก้อยมะนาวผมชอบกินเปรี้ยวนะเขาบอกว่ากินแล้วหลับตานะเลยพิลเหรอคะเปรี้ยว ก้อยมะนาวเดินตามเลยพ่ออยากได้นี่กาแฟส่งมาแล้วเสีงยงเช้าๆหาน่อยเสียงนกเนาะจิ๊บจับจิ๊บจับ๊บดีธรรมชาตินี่เขาคุยกันไงคุยว่าไปกินข้าวเส้นะเมื่อเนี้ยพอ <laughs> ค้ากินไงตอนเช้าร้าเนพี่อ้อยต้า <laughs> ต้องดึงกล้องออกให้ทันคุณเจเลยนะครับดวคุณเจจะชนคุณเจบอกคุณเจไม่พูดเยอะนะคุณเจชนเลยชนกล้องเลยช้งางน้อยนะวิ่งชนอย่างเยอชาะนาเพื่ลืมใส่มานาด้วยรับนอ๋ออยู่ด้านนี้ด้านหลังแกโอเคนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่องอิดกอบนะครับแล้วก็ร้านพี่อ้อยนะคอฟฟี่ชาคาเฟ่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ bye บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับไปแล้วขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ